ไปไหนมาครับ สวยงามมากครับ บรรยากาศดีมากฮะ สวยงาม สวัสดีครับเที่ยวแบบโก้ Channel เที่ยวแบบบ้านๆนะฮะ ก็เป็น channel ที่ท่องเที่ยวไปทุกมุม ทุกหนทุกแห่งทั่วประเทศทั่วโลกนะฮะตอนนี้ก็ ยังไม่ได้ไปเที่ยว ต่างประเทศนะฮะก็เที่ยวในประเทศกันก่อนนะครับ ตอนนี้งบยังไม่มีนะฮะ ก็ตอนนี้นะครับเราก็ อยู่กันที่บนเส้นทางหมายเลข 109 นะครับเส้นทางที่จะไป บ่อน้ำมันฝางนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับตอนนี้เราก็มุ่งหน้าจาก สามแยก แม่สรวยนะครับสามแยกที่ ที่ว่าการอำเภอแม่สรวยนะครับ ก็มาทางเส้นทางหมายเลข 109 นะฮะก็มี ระหว่างทางนะครับก็มี เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวานะฮะ สลับกันอยู่อย่างนี้นะฮะถนนเส้นนี้นะครับ โอ้โหเป็นถนนที่ทดสอบ วัดใจกันเลยนะฮะที่ คนที่ชอบขับขี่รถยนต์นะฮะขับขี่ พวก รถยนต์รถจักรยานยนต์นะฮะก็ เป็นเส้นทางที่วิวสวยงาม อีกแห่งหนึ่งนะครับของ ในจังหวัดเชียงรายนะครับ นี่นะก็มีผู้คน เดินไปเขาไปป่านะครับไปเก็บเห็ด เก็บหน่อไม้อะไรเนี่ยฮะไปหักข้าวโพดนะฮะไร่ข้าวโพดนะครับ ก็เส้นทางนี้นะครับก็จะไปสุดที่บ่อน้ำมันฝางนะครับก็ไปถึงนู่นเลยนะครับอำเภอฝาง ก็ไป ดอยอ่างขางได้เลยนะครับไป สุดชายแดนบ้านนอแล เมียนมาพม่าได้เลยนะครับเส้นนี้นะฮะ นี่ครับเราก็ เดินทางมา นี่ฮะก็มีแต่ กระสอบข้าวโพดนะครับเขากำลัง เก็บข้าวโพดหักข้าวโพดกันนะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ ที่หมู่บ้านชาวเขานะครับเผ่า อะไรไม่รู้นะครับพี่น้องชาวเขานะครับ นี่ครับก็เป็น เขตติดต่อชายแดนหรือว่าเขตติดต่อจังหวัดนะครับจังหวัดเชียงใหม่กับ จังหวัดเชียงรายนะครับ ครับตอนนี้เราก็ มาอยู่ ตรงหุบเขานะครับตรงกลาง หุบเขาที่ไหนสักแห่งนะครับที่หมู่บ้านชนเผ่านะครับก็เขตรอยต่อระหว่างเชียงใหม่เชียงรายนะครับ ที่เส้นแบ่งเขต อำเภอฝางกับอำเภอแม่สรวยนะครับตอนนี้เราก็ จะกลับรถกันนะฮะ เราจะไม่ไปฝางกันนะฮะ เพราะเส้นทางยังอีกไกลนะครับอีก ประมาณ 30-40 กิโลนะครับกว่าจะถึง อำเภอฝางนะครับในเส้นทาง 109 นี่นะฮะ ตอนนี้เราก็ จะกลับไปดูวิวกันนะครับวิวบรรยากาศที่สวยงามแห่งหนึ่งนะครับลึกลับ แห่งหนึ่งใน เส้นทางนี้นะฮะก็ขับรถโดย ป้าป๋าเช่นเดิมครับ ไว้ใจได้ครับนี่ก็เป็นหมู่บ้าน ชนเผ่านะครับมูเซอร์หรือเปล่านะฮะ สมัยดั้งเดิมอยู่นะฮะนี่นะฮะ ก็เป็นธรรมชาติ อากาศเย็นอยู่นะฮะนี่ก็มีคนมา ขายของป่านะครับริมทางนะครับชาวเขาชาวดอยนะฮะ เส้นทางก็ อย่างที่พูดไปนะครับมีแต่ เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ นี่นะครับสวยงามนะฮะ นี่ครับนี่ก็ ป่ากล้วยนะครับนั่นนะครับมีคน เขากำลังไป ไหนมาก็ไม่รู้นะฮะไปเก็บของป่าหรือเปล่านะฮะ เราจะจอดลงไปถ่ายวิวกันนะฮะ ตอนนี้เราก็ จอดลงมาอยู่ในเส้นทาง ที่เรา จะแวะ ดูวิวกันนะฮะ ก็เส้นทาง หมายเลข109เนี่ยนะฮะ นี่ครับเขาปลูกอะไรกันนะฮะ เขาปลูก ไปไหนมาครับ ไม่รู้เรื่องหรือเปล่าครับเขาไม่ตอบนะฮะ น่าจะฟัง ไม่รู้เรื่องนะครับฟังไม่ออกนะฮะ น่าจะเป็นชาวพี่น้องชาวเขานะฮะ เส้นทางนี้ก็มีรถไม่มากนะครับนี่นะไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป เดินดูวิวกันนะฮะ นี่ครับเส้นทางก็โอเคนะครับสวยงามนะครับ แล้วก็มาหยุดอยู่ที่ตรงป่ากล้วยนี่นะฮะ แล้วก็นี่ฮะเราก็มาเดิน ดูวิวกันนะครับที่สวนเขาปลูกอะไรนะฮะปลูกทานตะวันหรือเปล่านะฮะ หรือปลูกใบสูบโอ้โหนี่นะ วิวนะฮะ หลักล้านนะครับผมนี่ฮะ วิวสวยๆริมข้างทางนะครับเส้นทาง นี่ครับอำเภอฝาง เส้นทางระหว่างอำเภอฝางอำเภอแม่สรวยนะครับนู่นไกลๆนู่นเป็นหมู่บ้าน ห้วยยาไซหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ เป็นหมู่บ้านชนเผ่าเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไม่ใช่ใบสูบนะครับใบยาสูบไม่ใช่น่าจะเป็น ดอกทานตะวันนะครับ นะดอกทานตะวันนะฮะนี่ก็เป็น วิวสวยๆนะครับจาก นี่ฮะ ในมุมมุมหนึ่งครับใน อำเภอแม่สรวยนะครับ นักท่องเที่ยวทุกท่านก็ สามารถ มาเที่ยวเส้นทางนี้ได้นะครับถ้าใครจะไป อำเภอฝางอะไรอย่างเงี้ยนะอำเภอแม่อายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มาหยุดพักรถชมวิวกันได้นะครับที่ จุดชมวิวระหว่างทางนะ อำเภอแม่สรวยที่จะไป บ่อน้ำมันฝางนั่นเองนะครับ นู้นครับหมู่บ้าน มีหมู่บ้านนะครับนั่นนะฮะ ไกลไกลไกลนู้นนะฮะ ก็มีทำไร่เลื่อนลอยนะครับ ปลูกข้าวโพดน่าจะข้าวโพดเป็นหลักกันนะครับ นี่ครับมาชมวิวกันนะ ก็ยังใส่ชุดทำงานอยู่เลยนะฮะ ช่างภาพนะฮะ วิวสวยงามมากนะครับโอ้โหอากาศเย็นสบายนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับเหมาะ แก่ทำร้านกาแฟนะฮะ น่าจะเหมาะทำร้านกาแฟเล็กๆสักร้านหนึ่ง อะไรอย่างเนี้ยนะครับ นี่ครับดอกทานตะวันนะครับเพิ่งเริ่มปลูกนะครับต้นทานตะวันนะครับ นี่ครับโอ้โหถ้าเวลามัน ออกดอกน่าจะสวยงามมากนะฮะ โชเฟอร์ของเราครับโอ้โหนี่นะฮะ ก็หาจุดสวยๆงามๆให้ดูอยู่เรื่อยเลยนะครับ ป่านะครับเป็นคนที่ ชอบ เดินทางท่องเที่ยวนะฮะ สรรหา มุมสวยๆงามๆนะครับ ในประเทศนะครับถ้าไปต่างประเทศได้ก็ คงจะไปนะฮะ แต่เขาไม่อยากไปนะ โอเค นะครับ ก็ชมวิวสวยๆไปก่อนนะครับ ก็นี่ก็เป็น สันเขา อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เทือกเขาอำเภอแม่สรวยนี่นะฮะ ทางนู้นก็จะไปดอยช้างดอยวาวีนะครับไปทางเหนือนู้นนะครับ นู้น มีกระท่อมเล็กๆนะครับนี่ดูนะฮะที่เขาทำ ไร่กันนะฮะ ไปทางเหนือนู้นนะครับ ก็จะไปเชียงรายนะฮะถ้าไปทาง ซ้ายมือนะครับก็ จะไปอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมมานะครับ ถ้ามีที่สนใจที่น่าเที่ยวที่ไหนอีกเราก็จะมารีวิว ให้ได้ดูกันอีก นะครับครั้งหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ สวัสดีครับ